เช้าเช้ากาแฟสักแก้วกับไม้มงคลนะ จิตใจจะได้เป็นมงคลนะ ผ่อนคลายสบายสบายฮะเช้าเช้ากัน นี่ฮะ เริ่มต้นได้ดีนะ ทั้งวันก็คงจะดีฮะ เศรษฐีเรือนในครับผม ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้าเช้าก็ กาแฟสักแก้วหนึ่ง นะ จิบกาแฟแล้วก็ ชมไม้มงคลด้วยนะ สำหรับไม้มงคลของน้าเล็กวันนี้ก็คือ เศรษฐีเรือนในครับผม นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีชื่อน่าปลูกนะชื่อเป็น มงคลนามเป็นมงคลนะ ปลูกจากต้นเล็กๆนะตอนนี้ ปรากฏว่าออกดอกแล้วนะสามารถที่จะเพิ่มปริมาณได้นะ เลี้ยงกันง่ายๆนะใส่ลังโฟมธรรมดานี่แหละ นี่แหละ ไม้ของน้าเล็กที่ชื่อว่าเศรษฐีเรือนในฮะ ก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายนะ ตระกูลเศรษฐีทั้งหลายเนี่ย สวยๆงามๆนะ บางคนอาจจะแยกไม่ออกว่าเศรษฐีเรือนในกับเศรษฐีเรือนนอกมันต่างกันยังไงนะ ก็ดูกันง่ายๆฮะนะเนี่ยเศรษฐีเรือนในเนี่ย เห็นไหม สีขาวๆจะอยู่ตรงกลางนะสีเขียวจะอยู่ขอบนอก เนี่ยความสวยงามความด่างของเขาเนี่ย สวยงามฮะนะ ส่วนเศรษฐีเรือนนอก เนี่ยอยู่ข้างๆกันเนี่ยนะ เนี่ยดูง่ายๆ เห็นไหมฮะ สีขาวอยู่ ริมนอก สีเขียวอยู่ตรงกลางนะก็สลับกัน ส่วนการออกดอกของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกันฮะเนี่ย ก็จะออกดอกกันเป็นช่อดอกแบบเนี้ย ดอกก็จะมีสีขาวๆเล็กๆนะเนี่ย ส่วนไหนที่ไม่ได้เป็นดอกก็จะกลายเป็นหน่อใหม่นะก็สามารถที่จะเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้ เนี่ย แตกหน่อแตกรากละ ก็เหมือนกันฮะ เศรษฐีเรือนนอกจะขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่าเศรษฐีเรือนในนะ นี่ฮะ เศรษฐีเรือนในของน้าเล็กก็ เนี่ยได้มา 2-3 ต้นก็ปลูกไปแล้วเนี่ยออกดอกแล้ว เนี่ย เรา รอตัวนี้ ให้มันใหญ่กว่านี้สักนิดหนึ่งเราก็สามารถที่จะ เอาไป ลงดินชำลงดินขยายพันธุ์เพิ่มได้ เนี่ยเพิ่มปริมาณได้ เนี่ย2 ต้น2 ช่อนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะ ที่น่าเลี้ยง ปลูกเป็นไม้แขวนก็สวยงามฮะเนี่ยเหมือนที่น้าเล็ก ปลูกแขวนใส่ พัดลมอย่างเงี้ยนะฝาพัดลมเนี่ย เราก็เอาวางไว้เฉยๆฮะนะเนี่ย ความสวยงามของเขาก็เนี่ยนะเป็น plant spider ก็คือเหมือน เครื่องบินน่ะเป็นใยแมงมุมมาออกกลางเนี่ยสวยๆออกดอกเยอะๆสวยงามฮะ หรือเราจะไปใส่เป็นกระถางก็สวยนะใส่เป็นกระถาง ประดับนะก็สวยงาม ความเป็นสิริมงคลของเขาเนี่ยก็ทำให้ นะเจ้าของเขาบอก เกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเงินทองนะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะส่วนน้าเล็กก็คือความเชื่อของน้าเล็กก็คือ ปลูกแล้วทำให้จิตใจเราผ่อนคลายจิตใจเรา แบบ มีความสุขอะนะ ได้เห็นแล้วดูมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วฮะนะ ส่วนเรื่องของเงินทองมันก็ แล้วแต่นะ เพราะน้าเล็กก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโชคมีลาภเท่าไหร่ เงินทองกว่าจะได้มาก็ต้องเหงื่อตกนะ เดี๋ยวพาไปดูที่น้าเล็กปลูกใส่กระถาง นี่ฮะที่น้าเล็กปลูกใส่กระถางก็ ใส่กระเช้าเก่าๆ ที่ ดูไร้ค่านะ มันก็ สวยงามสบายใจ ตัวนี้มันอยู่ในร่มมันก็เลย ไม่ยังไม่ออกดอก คือถ้ามันอยู่กลางแดดอยู่แบบรำไรโดนแดดมันก็จะ เจริญเติบโตดีกว่า อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ